อ้าวพี่หายไปไหนอะ
เราจะได้นั่งแคร่แล้วนะครับ
ร้อนครับ
การเครื่องเรือนท้องถิ่นเหรอ
ใช่ครับ
ครับผม
ผลิตภัณฑ์เครื่องเรือนครับ
ผลิตภัณฑ์เครื่องเรือน
อันนี้เอาแค่ไม้ครับตอนแรกเขาแค่ไม้ครับ แค่ไม้ไผ่ใช่ไหม
ใช่ไหมเออ ขมักเขม้นกันทีเดียว ทีมงานอยู่ครบไหมนี่หายไปไหนหมด
ทำงานนู่นไงครับ
ฮะ
ทำงานอยู่นู่นไงครับ
ขอสอบอีกสอบแข่งขันทักษะอีก เท่าไหร่นะ เท่าไหร่อีกสามอีกสี่ คนละกี่ชิ้นอาจารย์
สิบครับ
สิบเออนั่นแหละคือเป้าหมายการทำงานเป็นทีมนะครับสำคัญมาก ใครทำเสร็จก่อนก็ชิวก่อน รอดูผลงานอยู่นะครับอาจารย์
ครับผม
อันนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมชิ้นงานนะครับ จะทำแคร่นะครับ เครื่องเรือนท้องถิ่นนะก็คือแคร่ไม้ไผ่นะ เป้าหมายก็คือ คนละสิบชิ้นนะครับ ใครทำเสร็จก่อนก็ พักก่อนนะครับ อาร์ตเป็นไงครับ อาร์ตเป็นไง ได้กี่ชิ้นแล้ว
ดีครับ
ฮะ
ดีครับ
สี่เฮ้ยเห็นไหมช่วยกันทำ ถ้าต่างคนต่างเดินเนี่ยไม่เสร็จทักทีเนาะถ้าช่วยกันทำก็แป๊บเดียว นะ การวางแผนการผลิตเห็นไหม วันวันศุกร์ที่เรียนไปเห็นไหมครับเอามาใช้นะครับ กลยุทธ์ในการทำงานเป็นทีมนะครับความสามัคคีนะครับยิ่งใช้คนเยอะนะครับ นะครับ ความพยายามก็แตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานกลุ่มและความสามัคคีการทำงานเป็นทีมเป็นสำคัญนะครับในกลยุทธ์ในการผลิตชิ้นงานนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาสิ่งที่เราเรียนรู้นะครับมาใช้แล้วก็มาปรับใช้ในชีวิตจริงครับเวลาเราไปทำงานหรือเราไปสมัครงานหรือทำงานในสถานประกอบการครับ เราก็เจอร้อยพ่อพันแม่นะครับ นะครับไม่รู้จะเจอใครบ้างนะครับเขมรบ้างพม่าบ้างนะครับลาวยวน ไทยนะครับ เวียดนามนะครับ นิสัยใจคอสำคัญนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกับการเรียนรู้นะครับการทำงานร่วมกันนะครับเป็นกลุ่มนะครับ ทำงานทำงานเป็นทีมนะครับ ปรับแล้วเอามาประยุกต์ใช้ ในการทำงานจริงๆนะครับ ว่าเป็นประสบการณ์ในการเรียนการสอนที่ หาซื้อไม่ได้นะครับ ต้องรู้เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ ได้กี่ชิ้นแล้วครับอาจารย์
ห้าแล้ว
ห้าครับได้กี่ชิ้นแล้วครับ ได้กี่ชิ้นแล้วอาจารย์ ไม่ตอบ ไม่มีสัญญาณตอบรับ
หกครับ
หกเอ่อหกแล้วนะครับ อันนี้ได้กี่ชิ้นแล้วพี่
ไม่รู้ว่าทำรวมกัน
ยังไม่รู้อ๋อทำรวมกันแสดงว่าสองคนก็ยี่สิบ
เกินแล้วครับ
เอาฝากเป็นกำลังใจไว้ด้วยครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวมาเซอร์รอชมผลงานนะครับผม จุ๊บ